สวัสดีค่ะนะคะผู้ชมนะคะเอ็ดมินเอื้อยเขียวพารวยนะคะ วันนี้เราก็มาตามต่อแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ สูตรของพ่อเฮงกับเซียนใหม่นะคะเซียนใหม่เข้าเต็มเต็มนะคะ เจาะเจ็ดเก้านะคะ เราก็มาลุ้นกันต่องวดนะคะผู้ชมว่าจะได้เลขเด่นนะคะ เลขวิ่งตัวไหนนะคะ
สวัสดีค่ะนะคะผู้ชมเราก็มาต่อกันนะคะ แนวทางนะคะหวยลาวพัฒนานะคะของพ่อเฮง สูตรหลักสิบ หลักหน่วยนะคะ อันนี้สูตรหลักสิบหลักหน่วยของพ่อเฮงเป็นหลักและก็ของเซียนใหม่นะคะ แนวทางของเซียนใหม่นะคะกับเขานะคะผู้ชมเพิ่นให้เด็กเด่นมากนะคะ เราก็ไปอยู่ เบิ่งกันนะคะ แนวทางหวยลาวนะคะ ของเซียนใหม่ให้เด่นหารองเจ็ดเข้าเจ็ดเก้านะคะ เขาสองงวดติดนะคะ ของพ่อเฮงเข้าแต่หลักเด่นเขาแต่เด่นเก่านะคะ ก็ถือว่าโอเคนี่คือพ่อเฮงงวดนี้มันน้อยตัวนะคะ เราก็หาจับ นะคะ นะคะหลักหน่วยของพ่อเฮงงวดนี้ก็มีหนึ่งมีสี่ มีเก้านะคะมีหก หลักสิบมีห้ากับสามงวดนี้ชุดน้อยตัวอีกแล้วนะคะผู้ชมเราก็สามารถเอา สูตรหลักสิบหลักหน่วยของพ่อเฮงนี่ เอามาจับนะคะผู้ชมก็ได้เนาะนะคะ ก็ ใช้วิจารณญาณนะคะในการรับชมนะคะใน ชุดสูตรหวยลาวของแต่ละเซียนนะคะ หลักสิบนะคะมีสามกับห้า เลขเด่นนะคะมีห้า มีห้ากับสามนะคะ เด่นมีห้ากับสามสองตัว นะคะท่านผู้ชมก็พิจารณานะคะคัดกรองเบิ่งให้ดีๆก่อนนะคะ ก่อนจะลงทุนก็จะมีความเสี่ยงสูงนะคะ ของเซียนใหม่เห็นแนวทางมาแล้วนะความเข้าต่องวด นะคะ มาดูของเซียนใหม่กันก่อน ของเซียนใหม่คือของพ่อเฮงบางวันนี้นะคะ ของเซียนใหม่ให้เอียงล่ะ โอ้ยให้เด่นสองร่องเก่าอือคือบ่คือกันละบัดที่นี้ท่านผู้ชม อ่ะเอาตามเซียนนะคะ เด่น เด่นสองนะคะเด่นสองรองเก้านะคะ เอาว่าแมนเด่นเก่ารองสองท่านผู้ชมเอา เอาไปเลยคือเก่า สองก็มีสองห้านะคะ เก้าห้าและเก้าแปดนะคะ อืม ชุดสามตัวนะคะเซียนใหม่ก็จะให้มาหนึ่งคู่นะคะ อ้าวเขาอีกเด้อเซียนใหม่เจ้างวดนี้นะคะเป็นกำลังใจให้เซียนนะคะ ตัวรองนะคะท่านผู้ชมนะคะก็พิจารณาคัดกรองเมืองเด้อนะคะชื่นชอบของเซียนใหม่ก็ตามนะคะไม่ชอบเราก็ผ่านเหมือนเดิมนะคะก็ขอให้มีโชคมีลาภมีเฮงปังๆกันต่องวดนะคะสวัสดีค่ะนะคะ